สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dream Story งานแต่งมันคือความฝันของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงหลายๆคน ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากมีภาพงานแต่งสวยๆ อยากมีรูปถ่ายพรีเวดดิ้งสวยๆ ระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว จริงๆแล้วเนี่ยงานแต่งมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะฮะ แต่ด้วยทุกวันนี้รสนิยมหลายคนนะฮะ รสนิยมแล้วก็รวมไปถึงประเพณี มันทำให้มันเป็นเรื่องที่ยากขึ้น มันมีความรู้สึกว่าถ้าหากจะแต่งงานทั้งทีเนี่ย คือมันต้องใช้เงินนะใช้เงินมากนะมันถึงจะจัดงานได้ งานแต่งทุกวันนี้นะ ถ้าหากขั้นต่ำเอาแบบคนจนเลยก็ต้องมีสี่สา50,000อ่ะ พออัพขึ้นมาหน่อยนะก็มีหลักแสนไปจนถึง300,000 400,000อย่าว่าแต่300,000 400,000เป็นล้านเลยก็มีนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เงินน้อยเงินมากของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันทั้งนี้ก่อนที่จะแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องคุยกันก่อนเป็นอันดับแรกว่าเราจะจัดงานเป็นแบบไหนดีนะฮะจะจัดแบบเรียบง่ายหรือว่าจัดแบบเป็นพิธีแบบพิธีใหญ่เลยนะฮะถ้าแบบเรียบง่ายก็จะเป็นการให้ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยรับรู้กันว่าเฮ้ยสองคนนี้คบหากันนะฮะพร้อมที่จะไปอยู่ด้วยกันแล้วนะก็ให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้แล้วก็ผูกข้อต่อแขนให้กันแค่นี้แต่ถ้าหากเป็นพิธีใหญ่ก็จะเป็นการจัดนะฮะจัดเขาเรียกว่าบายศรีสู่ขวัญแล้วก็จัดงานเชิญคนมาร่วมงานอันนี้ก็จะเป็นงานใหญ่นะฮะแล้วก็มีซุ้มดอกไม้ซุ้มถ่ายรูปสวยๆของงานแต่งแบบนี้ก็จะเป็นงานใหญ่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยก็ต้องคุยกันว่าจะเอาแบบไหนถ้าหากเอาแบบตกลงกันเอาแบบบ้านๆของเราก็ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยไปบอกฝ่ายผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละคนนะฮะแล้วก็แยกกันออกไปคุยว่าเฮ้ยเจ้าบ่าวก็ไปคุยฝั่งทางผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวแล้วไปคุยฝั่งของผู้หลักผู้ใหญ่ของเจ้าสาวหลังจากนั้นก็เอาผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยมานะฮะพูดคุยกันแล้วก็ผูกข้อต่อแขนกันอันนี้ก็จะง่ายแต่ถ้าหากจะจัดงานใหญ่นะฮะตามประเพณีของแต่ละภาคมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะบางภาคเนี่ยยกตัวอย่างภาคอีสานนะแต่อีสานเนี่ยก็อาจจะมีประเพณีที่แตกต่างกันออกไปแต่ในพื้นที่ของผมเนี่ยก็จะให้ฝ่ายชายนะฮะไปพูดคุยไปสู่ขอโดยการที่เอาผู้หลักฝ่ายชายเนี่ยไปพูดคุยสู่ขอกับผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงนะฮะแล้วก็มีการ เรียกค่าสินสอดกันว่าจะเอาค่าสินสอดกันเท่าไหร่นะพอไปสู่ขอเสร็จปุ๊บ ก็แยกย้ายกันไปหาเงินหาทองมาแล้วก็หาฤกษ์หายามนะฮะเมื่อได้ฤกษ์ได้ยามปุ๊บแล้วก็มาแต่งงานกันอันนี้เป็นพิธีของทางภาคอีสานโซนผมนะฮะส่วนทีเนี้ย คือมันสำคัญนะเรื่องนี้ การที่จะจัดงานใหญ่เนี่ย เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเนี่ยคนที่จะแต่งงานเนี่ยต้องคิดให้ดีๆว่าเฮ้ย ความรักเนี่ย มันไม่ได้ จะมีความรักยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแต่งงาน นะฮะทุกวันนี้ด้วยโลกสมัยมันเปลี่ยนไปแน่นอน การเข้าตามตอกออกตามประตู มันก็ต้องมีอยู่มันยังคงมีอยู่นะฮะ ที่แน่ๆฝ่ายชาย ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเนี่ยต้องรับรู้แต่การที่คุณจะจัดงานใหญ่โตเนี่ย หนึ่งคุณต้องดูเงินในบัญชีของคุณเงินในกระเป๋าของคุณทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงเลย นะฮะ ฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยแน่นอนมันเป็นความฝันของหลายๆคนหลายๆคู่ที่อยากจะเห็นรูปพรีเวดดิ้งของตัวเองกับงานแต่งสวยๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่อย่าลืมไปว่าเรื่องเงินก็สำคัญเช่นกัน นะฮะหลายคู่ ทะเลาะกันหลังแต่งงานเรื่องเงิน มีมากถมไป เลิกกัน ก็มีมากถมไปเพราะเรื่องเงินหลังจากแต่งงานไปเพราะฉะนั้นอยากให้คิดเรื่องนี้ดีๆการที่จะแต่งงานทั้งทีนะฮะพอ รู้เงินในบัญชี เงินในกระเป๋าของตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องพูดคุยว่าจะเอาแบบไหนดีจะเอาแบบประหยัดหรือ แบบ จัดงานใหญ่พอตกลงจะเอางานใหญ่ปุ๊บเราก็ต้องไปหาเงินสองคนต้องช่วยกันหาเงินนะสองคนน่ะทั้งเจ้าบ่าวฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ยต้องช่วยกันหาเงิน คุณต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายสมมุติ เจ้าหญิง เจ้าสาวเนี่ยอยากแต่งงาน แต่เจ้าชายเนี่ยยังไงก็ได้ตามใจคุณ นะฮะ เจ้าหญิงเนี่ยก็ต้องเห็นใจเจ้าชายด้วยต้องมองว่าเฮ้ยเจ้าชายเนี่ย พื้นเพเขานะฮะเป็นคน พออยู่พอกินไหมเป็นคนมีทรัพย์สินไหมหรือว่าเฮ้ยเป็นคนที่สู้นะฮะ สู้ ยังไงก็ต้องดูกันนะไม่ใช่ว่า ไม่รู้ว่าฝ่ายชายมีมากมีน้อยกูจะเอาอย่างเดียวนะ พอเจ้าหญิงไปบอกว่าผู้ใหญ่ ฝั่งเจ้าสาวนะฮะผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวเนี่ยก็ไม่รู้ ไม่ดูหาหิวอะไรเลยนะฮะจะเรียกแม่งแต่ เงิน ค่าสินสอดอย่างเดียวเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ไม่ได้เห็นหลายคู่ไปไม่รอดนะฮะ นะเห็นหลายคู่ไปไม่รอดเลิกลากันไปหลายคู่หรือถึงแม้ว่าถ้าหากอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ไปก็อยู่แบบไม่มีความสุขนะฮะ ถึงแม้ว่าจะแต่งงานแต่ยังไม่ได้เลิกกันเนี่ยก็อยู่กันไปเนี่ย แต่ยังไงมันก็ไม่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าหญิง เจ้าสาวก็ต้องไปบอก ฝั่งผู้ญาติผู้ใหญ่ของตัวเองว่าเฮ้ย ฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ย เขา พื้นเพเขาเป็นคนแบบนั้นแบบนี้นะเขาทำอาชีพนั้นอาชีพนี้เงินทองเขาอาจจะไม่มีเยอะหรือว่าอ่ะเงินทองอาจจะมีเยอะอยู่ นะฮะ แล้วก็ต้องดูความสมเหตุสมผลด้วยก่อนที่จะแต่งงานนะก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยหรือว่า เจ้าบ่าวอยากเป็นคน แต่งงานอยากมีงานแต่งอยากมีรูปภาพสวยๆนะฮะ ส่วนเจ้าสาวเนี่ย ก็ต้องดูอันนี้พูดในมุมมองกลับกันนะฮะเจ้าสาวก็ต้องดูว่าเฮ้ย คนอยากแต่งงาน คนอยากก็ได้นะยังไงก็ได้ แต่ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเงินเนี่ย มันมีไหมนะฮะมีน้อยมีมากเพียงเท่าไหร่นะฮะมีน้อยนะฮะนะออกไปทางอีสานแล้ว มีน้อยมีมาก เท่าไหร่นะก็ต้องตกลงคุยกันนะก็จะเอาตามงบของตัวเองนะฮะมีน้อยก็จัดน้อยมีมากก็จัดมากก็ว่ากันไปนะฮะก็ต้องดูสมเหตุสมผลนะไม่ว่าเจ้าชายเจ้าบ่าวอยากจัดใหญ่โตมโหฬารอยากเลี้ยงเพื่อน พ้อง พี่น้องเพื่อนฝูงอย่างเงี้ย จะเอาใหญ่โตมโหฬารก็ต้องดูน้ำหนักเงินของตัวเองด้วยไม่ใช่ว่ามีเงินน้อยแต่อยากได้จัดเงินมากพองานเสร็จนะฮะเป็นหนี้เป็นสินมาแบบนี้ก็ไม่ได้นะฮะมีปัญหาเรื่องเงิน หลายคู่ไปกันไม่รอดก็มีมากถมไปนะฮะมีมากถมไปเพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ต้องคุยกันก่อนแล้วค่อยไปบอกของแต่ละฝั่งให้ญาติผู้ใหญ่ได้รับรู้นะฮะ หลังจากนั้นก็ เอาทั้งสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ญาติผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะตกลงกัน นะเพราะการแต่งงานเนี่ย มัน มันสื่อหรือมันบ่งบอกได้หลายอย่างเลยนะ บางคนเนี่ยบางครอบครัวเจอคนง่ายก็ง่ายเจอคนยากก็ยาก นะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ่าวยากหรือว่าจะเป็นฝั่งเจ้าสาวยากนะฮะยากในที่นี้ก็หมายถึงเรื่องมาก นะเรื่องมาก อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากเอาแบบใหญ่โตมโหฬารทั้งที่ไม่ดู ทรัพย์สินของตัวเองนะฮะ ในส่วนของ หลังจากที่ เรา ดูแล้วว่าเฮ้ยต้องจัดเท่านั้นเท่านี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ย พอถึงวันแต่งนะเราก็มาแต่งกัน นะแต่งกันตามงบที่ตัวเองมี นะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะฮะเสร็จสิ้นพิธีคือแต่งยังไงก็ได้นะไม่ให้มีหนี้นะ อันนี้อยากฝากเตือนเลยสุดท้ายนี้นะฮะ การแต่งงานเนี่ย คือถ้าหากใครแต่งแล้วเป็นหนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยอย่าไปแต่งนะครับเพื่อนๆ แต่งแล้วเป็นหนี้เนี่ยสมมุตินะ เจ้าบ่าวไม่มีแต่ว่า เจ้าสาวอยากได้ ค่าสินสอดนะฮะ เจ้าสาวอาจจะ ไม่อยากได้มากเท่าไหร่หรอกนะไม่ได้อยากได้อะไรเลยแต่ว่าญาติของฝั่งเจ้าสาวเนี่ยอยากได้นะครับค่าสินสอด แสนสองแสน ทองอีก 3-4 บาทอย่างเงี้ย เจ้าชาย เจ้าบ่าว ก็ไปหามา บางทีอยากได้เร็วอยากให้จัดงานให้มันเสร็จเร็วๆอย่างเงี้ยก็เร่งรีบกันละทีเนี้ยฝ่ายเจ้าชายก็หาไม่ทันก็ไปยืมมากู้ธ.ก.ส.มาเพื่อที่จะมาแต่งหรือแม้กระทั่งนะ เจ้าชายไม่มีเจ้าบ่าวไม่มีช่วยกันหาแล้ว มันมีอยู่แต่มีเท่านี้นะแต่ว่ามันยังไม่ถึงค่าสินสอดที่ญาติฝ่าย สาวเนี่ยเรียกร้องนะฮะ และทีนี้เจ้าสาวก็อยากแต่งเพราะรักนะฮะเพราะรักเจ้าบ่าวมาก แล้วก็ตกลงกันไปกู้เงินธ.ก.ส.มาแต่งเองอันนี้ก็มีนะฮะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกู้เงินธ.ก.ส.หรือว่าไปกู้เงินญาติพี่น้องใครก็ตามนะเพราะอะไรเพราะ มีความรสนิยมสูง อยากโอ้อยากอวดว่างานแต่งของเราเนี่ยใหญ่โตจัดใหญ่โตมโหฬารอยากให้คนอื่นเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยงานแต่งเราอลังการมโหฬารมากอย่างเงี้ยจนกระทั่งสุดท้ายตัวเองเนี่ย ไปยืมตังมาเพื่อที่จะแต่งตัวเองนะฮะ มันเคยมีนะเจ้าสาวไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะมาแต่งตัวเองเพื่ออยากให้ตัวเองเนี่ยดูมีหน้ามีตาดูแล้วดูงานแต่งแล้วมีความใหญ่โตมโหฬารให้คนได้ชื่นได้ชมว่าเฮ้ย งานแต่งของเราเนี่ยโอ้มีความใหญ่โตมโหฬารอลังการมากแบบนี้อยากให้คนชื่นชมแบบนี้จนสุดท้ายแล้วตัวเองเป็นหนี้เป็นสิน งานแต่งเสร็จต้องมาหาเงินใช้หนี้อีกแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับอยู่ไปไม่มีความสุขแน่นอน จนบางครั้งเนี่ยหลายคู่ทะเลาะกันว่าเฮ้ยเป็นหนี้เรื่องแต่งงานอย่างง้นอย่างนี้จนทำให้เลิกลากันไปก็มีเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณไม่มีคุณอย่าไป อยากได้หน้าได้ตาอะไรเลยอยากไปโอ้อวดอะไรเลยเอาตามที่คุณมีนะฮะคุณไม่มีคุณก็ต้องคุยกัน แล้วก็ ผูกข้อต่อแขนกันแค่นี้มันก็มีความสุขแล้วชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ได้สำคัญว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานเพียงแค่ให้ คู่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ คุยกันเข้าใจกัน นะฮะแล้วก็ให้ญาติผู้ใหญ่เนี่ยทั้งสองฝ่ายรับรู้กันแค่นั้นก็พอนะฮะอย่าไป ติดหนี้ติดสินเพราะเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะหรือ หลายคู่นะก็มีความคิดแบบเฮ้ย เงินที่เราจะเอามาจัดงานใหญ่โตมโหฬารเนี่ย เราเอาไปทำลงทุนอย่างอื่นจะไม่ดีกว่าหรอ นะหลายคู่ที่ไม่แต่งงานแล้วประสบความสำเร็จมันก็มีมากถมไปฮะเพื่อนๆจากการที่เขาจะเอาเงิน 3-4 แสนมาแต่งงานเนี่ย เอาไปลงทุนทำธุรกิจไปลงทุนค้าขาย ไปลงทุนอื่นๆนะฮะจนประสบความสำเร็จมันก็มีมากถมไป แล้วก็อยู่กันแบบมีความสุขนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ก็ อยู่กันแบบแฮปปี้ นะฮะแบบนี้มันก็มีมากถมไปสุดท้ายนี้แล้ว การแต่งงาน มันก็ ขึ้นอยู่กับ คนสองคนเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอย่าเอาญาติผู้ใหญ่เป็นที่ตั้งนะ ถ้าหากเอาญาติผู้ใหญ่เป็นที่ตั้งเนี่ยผมบอกเลยไปไม่รอดนะฮะ บางญาติผู้ใหญ่เนี่ยง่ายก็ง่าย นะฮะง่ายพูดคุยกันง่ายไม่เรียกร้องอะไรเลยก็มีส่วนญาติผู้ใหญ่ไอ้คนที่โลภมากอยากได้นู่นอยากได้นี่แม่งค่าดอง400,000 500,000อย่างเงี้ยจะเรียกร้องเอาอย่างเดียวโดยไม่ดูจิตใจลูกหลานโดยไม่ดูทรัพย์สินของ เงินในบัญชีเงินในกระเป๋าของลูกหลานเลยว่ามีมากน้อยแค่ไหนอยากจะจัดงานใหญ่โตแบบนี้ก็ไม่เอานะฮะอย่าเอาเลยนะอยู่ไปก็ไม่รอดอยู่ไปก็ไม่มีความสุขนะก็ต้องดู สมน้ำสมเนื้อ ถ้าอยากจะจัดก็เอาตามงบที่ตัวเองมี หรือถ้าหากยังไม่พร้อมก็ช่วยสองคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันหาช่วยกันทำมาหากินนะฮะช่วยกันหาเราอยากจัดงาน ผู้ชายก็ต้องหาต้องเก็บผู้หญิงก็ต้องหาต้องเก็บแล้วก็เอามารวมกันเพราะมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของ เราสองคนนะฮะอย่าไปบอกว่า อ้าวมันเป็นการให้เกียรติผู้หญิงมันเป็นการให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นการให้เกียรติผู้ชายเป็นการให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่คือการให้เกียรติเนี่ย มันให้เกียรติกันอยู่แล้วนะฮะ การให้เกียรติ การที่จะช่วยกัน ทำมาหากินเนี่ย ช่วยกันหาช่วยกันเก็บช่วยกันสร้างเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะไม่ใช่ว่า จะเรียกร้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปนั่นมันไม่ได้เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะการที่ให้เกียรติที่ดีซึ่งกันและกันเนี่ยคือการเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันนะฮะการรู้ กันและกันนะการไม่เอารัดเอาเปรียบหรือการไม่เรียกร้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปนั่นแหละเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันที่ดีเลยนะครับ ก็เลือกเอานะฮะว่าเราจะเอาแบบไหนนะฮะเอาแบบเรียบง่ายหรือ เอาแบบยุ่งยากนะฮะสุดท้ายแล้ว มันก็แค่ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ถึงกัน รับรู้ถึงกันเข้าตามตอกออกตามประตูนะฮะก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้แค่นั้นมันก็ เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเรียบง่ายแล้วงานแต่งก็จะมีความสุขนะครับสวัสดีครับ